อันนี้ไปแม่นะ
โอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  ปล่อยใยเอ้ย เอ้ย ไอ้ยะ ไหนทำมือไงฮะ อุ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเช็ดรถต่อ <laughs> จูเนียร์กวนอย่างนี้ไปเลย
ตรงนี้ด้วยเบียดเหมือนกันเลยเนี่ยนี่ไง
ไหนฮะ
นู่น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 
Okay.
เปียกน้ำ
มาเช็ดแห้งเช็ดแห้งเลย ที่สะอาดหมดเลยเหรอคะเนี่ย ขยันนะวันนี้ขยันไหมคะ นาราขยันนะคะวันนี้ งานเร่ง ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรคะวันนี้มาอ๋อเช็ดสกูตเตอร์ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะอาการเช็ดเลยค่ะ
คือตอนนี้
ไหนเช็ดตรงไหนบ้างคะเปียกน้ำอยู่ใช่ไหมคะ เปียกน้ำอยู่นะ อ๋อ เช็ดล้อเหรอคะ เฮ้ยระวังล้มลูก
ไปตอนนี้ก็
<laughs> อะไรคะอ๋อนอนลงเลยเหรอนอนเช็ดเลยเหรอ
นอนเช็ดตรงนี้ด้วยเปียกเหมือนกันเลยเนี่ยนี่ไง
ไหนคะ
นู่นนู่นนู่น
Okay.
เปียกน้ำ
มาเช็ดแห้งเช็ดแห้งเลย
ดูนะ
เช็ดสะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุม ใช่ไหม ร้อนไหมครับวันนี้
Okay.
สะอาดหมดเลยเหรอคะเนี่ย ขยันนะวันนี้ขยันไหมครับ นาราขยันนะครับวันนี้ งานเลย
เสื้อใหม่
เช็ดข้างบนหรือยังนี่ข้างบนยังไม่เช็ดเลย
ฮะ
ข้างบนเช็ดข้างบนก่อนเร็ว
ไม่ข้างใน
โอ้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  เช็ดสไปเดอร์แมน <laughs> ใช่ไหมสไปเดอร์แมนป่ะไหนทำมือไงสไปเดอร์แมนทำมือยังไง มือฮะไหนปล่อยใยดิ ปล่อยมือไงคะโอ้ย เอ้ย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  ปล่อยใยเอ้ย เอ้ย ไอ้ยะ ไหนทำมือไงฮะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเช็ดรถต่อ <laughs> สไปเดอร์แมนเช็ดรถต่อ
อันนี้ไปแม่นะ
อ๋อเช็ดสกูตเตอร์ฮะ ไปแมนเช็ดสกูตเตอร์
วัด
เอาผ้าไปตากไว้ก่อน
เอาเช็ดตัวนี้ก่อนอุ้ยแมงมุมอ่ะ
แมงมุมฮะอุ้ย
นี่แมงมุม
แมงมุมกลัวเปล่า
นี่
แมงมุมอะไรไฟแมน
ไปแม่แมน
ว้าย ปล่อยใยปล่อยใย เฮ้ย ทำมือไงทำมือไง ทำมือยังไงปล่อยใยทำมือไง ว้าว ว้าว จูเนียร์กวนอย่างนี้